ก่อนที่จะไปชมคลิปแม่เล็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เล็กในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ กดเลยกดเลยค่ะ
คุณยายตัวมัน
อืม
ฮะใช่ไหม
ตัวหอยด้วย
ตัวหอยไม่ใช่ตัวหอยนะ
หอยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เดินเอาวางเอาวางไป
ฮะ
หอยพอวางเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาก็เดินนี่คือนี่ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีกับบรรยากาศริมทะเลนะคะ เสียงคลื่นดัง สู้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 นะคะ วันนี้ น้ำขึ้นมาถึงใกล้จะถึงตรงที่เราพักเลยนะคะ เมื่อคืนเมื่อวานที่เรามาถึงน้ำมันจะอยู่ไกลมาก อันนี้คือน้ำทะเลเข้ามาใกล้บ้านมาก นะคะ มาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูตอนเช้านะคะ อากาศเย็นสบาย พระอาทิตย์จะขึ้นตรงนู้นค่ะ พระอาทิตย์จะขึ้นตรงนู้นนะคะ ขอบฟ้าแดงๆนะคะ สดชื่นแจ่มใสทุกคนนะคะ วันนี้พระอาทิตย์ อ่ากำลังจะขึ้นแล้วนะ นี่ก็เป็นทรายขาวๆ ทะเลสวยๆ น้ำใสๆเลยนะคะ ทุกคน แม่เล็กก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ ตื่นมาตอนเช้าเจอบรรยากาศสวยๆนะคะ น้ำทะเลใสๆค่ะ อู้ยมีเรือประมงนะคะ มีเรือเข้าหาปลานะคะ อยู่ที่กลางทะเล เมื่อคืนนี้ก็เปิดไฟสีเขียวสวยมาก แม่เล็กก็มอง แต่กลางคืนมืดค่ะ ก็มีคนเขาเดินออกกำลังกายกันนะคะ ริมทะเลนะคะ ตรงนี้นะคะ น้ำทะเลก็สวยมาก สวัสดีตอนเช้านะคะ ทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ตรงนู้น มองเห็นไหมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นที่ทะเลทะเลนะคะ ทะเล ทะเลสวยน้ำใส พระอาทิตย์สวยๆเลย แสงพระอาทิตย์นะคะ ขึ้นมาที่ทะเลเลยนะคะ แสงตกลงมาที่น้ำทะเลสวยงามมากค่ะ เก็บบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ
อ่ะคุณยายคนคุณยายต้องลองถือ อ่ะ ก็แค่ผักตัวนี้ อ่ะคุณยายทำท่าทำท่า เอออย่างเงี้ย คุณยายชอบเป็นของของกด
ทุกคนมองเห็นไหมคะรูนี้ ตะกี้มันมีตัวอะไรลงไปตรงนี้นะคะ นี่มันจะมีตัวอะไรลงลงไปตรงนี้ อ้าวหายไปแล้วอะ นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ น้องน้องตัวเล็ก น้องตัวเล็ก น้องตัวเล็กนี่ น้องตัวเล็กน่ารักจังเลย อุ้ยเยอะมาก นี่ค่ะ อืมเดินไปไหน อืม อยากเก็บพระอาทิตย์ไปฝากเพื่อนๆจังเลย ดูนะคะ สวยมาก ไกลๆโน้นก็จะมีนะคะ ตรงนู้นก็จะมีเหมือนชาวประมง คนหาปลานะคะ ชาวบ้านออกไปหาปลากันตอนเช้าๆนะคะ เมื่อคืนนี้แม่เล็กถ่ายออกมาเดินข้างหลังนะคะ ข้างหลังบ้านนะคะ มองออกไปกลางทะเลนะคะ มีเรือประมงนะคะ จอดอยู่กัน เปิดไฟสีเขียวเต็มท้องทะเลหมดเลยนะคะ อ่า ตอนนี้แสงสวยมากค่ะ แสงกำลังสวยเลยนะคะ น้ำทะเลก็ใส ทรายก็ขาว ถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวทางแถบ นี้นะคะ แม่เล็กก็แนะนำเลยนะคะ อันนี้บ้านพักนี้อยู่ที่อำเภอปะทิวนะคะ อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรค่ะ เป็นบ้านพัก สองชั้นนะคะ พักไม่เกินสิบคนนะคะ ของแม่เล็กพักไม่เกินสิบคน แม่เล็กพักที่นี่สองคืนนะคะ ตกคืนละ เขาน้องเขาลดให้นะคะ สองคืนเขาคิด ของแม่เล็กแค่หกพันบาทนะคะ ปกติราคาก็จะแพงกว่านี้นะคะ น้องใจดีมาก บรรยากาศสวยๆแบบนี้เลย สวยมาก บรรยากาศสวยมาก สวยมาก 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 สวยมากค่ะ ทรายขาวๆนะคะ น้องก็จะเป็นบ้านพักนะคะ ที่แม่เล็กพักนะคะ ทรายขาวๆสวยๆเลย สดชื่น สดชื่นค่ะ เอ๋วิ่งออกกำลังกาย ฟุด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 ดูดู วิ่งริมหาดนะคะ มีเพื่อนมาวิ่งกันหลายคนเหมือนกันค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ ชาวบ้านก็จะออกมาหา หาปลานะคะ ก็จะมีชาวบ้านออกหาปลามาเดินออกกำลังกายกันนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ คลิปนี้แม่เล็กก็จบคลิปแค่นี้นะคะ มาเดินทะเลเอาบรรยากาศสวยๆฝากเพื่อนๆค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงสดชื่นมีความสุขทุกคนนะคะ ทำอะไรก็ให้สำเร็จรุ่ล่วงสมดังปรารถนานะคะ แม่เล็กก็ลาไปพร้อมกับบรรยากาศแบบนี้เลย ทะเลสวยๆ พระอาทิตย์ใสสวยๆค่ะ แสงสวยๆยามเช้านะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ก็ลืมให้แม่ตั้งกล้อง ของแม่ไว้ เรื่อยๆไปเรื่อย เอาหลังมาแย่งแม่เลยเหรอ นั่นแหละไปดูลูกไป เรียก